หลายๆ คนคิดว่าในช่วงเทศกาลกินเจเนี้ยการกินเจต้องทำให้อ้วนแน่เลย เพราะว่ามีแต่ประเภทแป้ง วันนี้เราเลยมีเทคนิคการกินเจยังไงไม่ให้อ้วนมาฝากกันค่ะ หนึ่ง. หลีกเลี่ยงอาหารเจแบบผัดและทอด เน้นเมนูที่เป็นแบบย่าง ต้ม ตุ๋น นึ่ง แทนการผัดและทอด สอง. หลีกเลี่ยงอาหารประเภทหมักดอง และแปรรูป เพราะมีปริมาณโซเดียมและไขมันสูง สาม. เพิ่มโปรตีน เพราะในช่วงที่เรากินเจ เป็นช่วงที่เรางดเนื้อสัตว์ร่างกายจึงขาดโปรตีน และกรดอะมิโนที่จำเป็น เราจำเป็นต้องได้รับโปรตีนทดแทนจากเห็ดถั่วและเต้าหู้ค่ะ ข้อที่สี่ เพิ่มการกินผัก โดยเฉพาะผักที่มีไฟเบอร์สูง เช่นบรอกโคลี ดอกกะหล่ำและผักใบเขียว ผักที่มีไฟเบอร์สูง จะช่วยทำให้เรารู้สึกอิ่มนาน และลดปริมาณแคลอรี่ได้อีกด้วยค่ะ ข้อที่ห้า ออกกำลังกาย เพราะการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอจะช่วยทำให้ระบบการย่อยอาหารทำงานได้อย่างเป็นปกตินั่นเองค่ะ